สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนนท์นะครับ วันนี้เราจะมากินแซลมอน แล้วก็กุ้งดองโชยุนะครับคุณผู้ชม วันนี้เสียดายครับผมลืมวาซาบิ ลืมสาหร่ายนะครับผมไม่เป็นไร เรามีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผม
เครื่องจิ้ม อย่างนั้นก็มีเครื่องจิ้มที่ขาดไม่ได้
นี่ ก็คือซีฟู้ดนะครับผม
ซีฟู้ด
มาวันนี้เราก็ ลงทะเลกันอีกสักหนึ่งวันคุณผู้ชม อยากกินแซลมอนนะฮะวันนี้ก็เลยซื้อแซลมอนแล้วก็มาดองโชยุเองเลย
แซลมอนอยู่ถูกฝั่งจริงเลยอะ
แน่นอนดีครับผม <laughs> ใครจะให้แซลมอนอยู่ฝั่งโน้นนะคุณผู้ชมเนาะเราเป็นคนอยากกินเองแล้วก็เอามาอยู่ฝั่งเราดิ
เหรอ เอ้ย
นี่ที่นี่ใหญ่ กินกุ้งนั่น
เฮ้ยไม่ต้องมือผมถึงอยู่แล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่
มาคุณผู้ชมแซลมอนครับผม
กุ้งกุลาดำปะเนี่ยพี่เกมหวานจังเลย
กุ้งขาว
อ๋อหวานมากเลยอะ
อย่างอร่อยคุณผู้ชม <laughs> มองหน้ามา
เปล่า
กินได้กินได้ไม่ได้ห่วงนี่
แค่มันหยิบยากนิดนึง
อ๋อ
นี่เลย
โอ้โหเป็นไงน้ำจิ้มซีฟู้ดวันนี้
แซ่บมาก
แซ่บมากแซ่บเหมือนเดิม
ไม่ได้กินน้ำจิ้มเด็ดๆอย่างนี้มานานละ
ใช่ไหม วันนี้ผมก็หั่นชิ้นแบบใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมมาครับผมแซลมอน
พี่เกมใส่น้ำกระเทียมดองเหรอ หวานมาก ไหนสักชิ้นนี้ อยู่ถูกที่ถูกทางจริง กุยเลย
สุดยอด
ไม่ต้องเราจะเก็บ
ไม่เอาละ
ไม่เอามือ
มันยุ่มเลย กุ้งตัวใหญ่ๆสดๆเด้งๆคุณผู้ชมแล้วดองปุ๊บมันจะมีความหอมของโชยุแล้วก็จิ้มซีฟู้ดไปเนี่ยเข้ากันได้ดีมาก
กลิ่นตีขึ้นมาเลย
ใช่ซีฟู้ดสามรสแซลมอนมีความเค็มๆหอมๆหน่อย
โอ้ยเหาะเลยไหมล่ะอย่างเงี้ย
ว้าว
ดีน้ำจิ้มไม่เผ็ดเกินผมชอบแบบเนี้ย แซ่บมาก
วันนี้ตัดกระเทียมเป็นหัวเลยคุณผู้ชม ครั้งก่อนหากินกระเทียมยากมาก หั่นมาเป็นเล็กๆไม่พอใจ
ตอนนี้ไม่หั่นเลย
จัดเป็นหัวนี่เลย จิกหน่อย มันเต็มปากเกิน
ชิ้นแบบแน่นเลยอะ
สุดๆเลย
แล้วครึ่งนั้นผมขอ
น้ำดองอร่อยคุณผู้ชม มันก็เลยทำให้แซลมอนดูดน้ำเข้าไปแล้วก็ซึมไปอยู่ในเนื้อแซลมอนมันทำให้หอมให้หวานนะคุณผู้ชม
อร่อย
อร่อยไหมครับ
ม้วนม้วนเกม กุ้งพันแซลมอน
ผมลืมจิ้มซีฟู้ด
<laughs> มีลืมจิ้มเลยนะเข้าปากไปแล้วลืมจิ้ม
รีบจัด
โอ้พอเถอะตะเกียบเนี่ย เก็บไว้ <laughs> อย่างนี้ง่ายกว่า
แซลมอนพันกุ้ง หรือกุ้งแปะแซลมอน
กุ้งแปะแซลมอน มัน <laughs> พันไม่ได้นี่ขาดครึ่งไปแล้ว
นนท์ไม่เอาช้อนมาซดน้ำอ่ะ
ฮะ
บอกเมื่อกี้ลืมช้อนอีกแล้ว
ถึงขั้นซดเลยเหรอ
โอ้โหสุดยอด ถ้าซดมันจะมัน
อืม มันออกมาเนาะ
ใช่สิมันแซลมอนมันออกมา นี่คุณผู้ชม ฮะ
เปล่า
เดี๋ยวยิ้มเล็กยิ้มใหญ่นะนนท์เดี๋ยวนี้พูดอะไรยิ้มเล็กยิ้มใหญ่คิดอะไรไม่รู้
ช่วงนี้อารมณ์ดีคุณผู้ชม เห็นอะไรก็ยิ้มไม่หมดอะผมอะ ตอนผักตอนผัก คำนู้น
พอ
<laughs>
ผักยังมีน้อยอยู่ กินกระเทียมไปเยอะ จะได้เก่ง
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ป้าดผักขนาด
แหม่นัวมากเลยพี่เกมแซลมอนเนี่ย
มาครับคุณผู้ชม ให้กินกุ้งนะไม่ได้ให้กินแซลมอนเยอะนะ
ฮะเหรอ
<laughs>
<laughs> มีงี้เลยเหรอ
พี่ว่ากุ้งเด้งมันเนี้ย
ยัง
เด้งกรอบ
ผมยังคิดว่าเป็นกุลาดำเลยตอนแรกมันหวานอ่ะ ตัวเบิ่มเลย
ชิ้นมาเบิ่มเลยคุณผู้ชม
หลุดมือ หลุดมือสักทีเนี่ย
อื้อหือ
แม่ ยิ้มนายยิ้มใหญ่
ถูกปาก
สุดยอด พันหน่อยพันหน่อย โอ้โห
สุดยอดครับผมพันผัก ป๊าบ ไม่รู้นะหน้าบ้านนอกกินกับเขาอย่างนี้เป็นด้วย
<laughs> กินแบบถูกต้องไง
โอเคสุดยอดโอเคครับผม ตามสมัย
ทันสมัยแล้วผมอะ เออ จริงๆก็ทันมาตั้งแต่แต่ไรแล้ว
เนาะ
ฮะ ที่เกมมาช้าเอง
ไม่เคยหัน ไม่เคยเห็น
ไม่เคยหัน
เดี๋ยว วันหลังผมจะซื้อกระเทียมดองน้ำผึ้งมานี่เขาดองเป็นหัวเล็กอ่ะ
นั่นเป็นยังไง ไม่เคยเห็น ดองน้ำผึ้งเหรอ
เดี๋ยวจะซื้อมากินเนี่ยเขาบอกอร่อยกินกับส้มตำกินกับยำกินกับนี่แหละของดองโชยุเนี่ย
มันน่าจะมีกลิ่นน้ำผึ้งเนาะ
ครับ มันจะหอมเหมือนกระเทียมดองแหละ น่าจะอร่อยดี
นี่มีแต่ผักพันแซลมอน แซลมอนพันผักซะมั้ง
กินไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองนะ โอ้โต๊ะยังไงหลังละ ไม่นั่งละ ของเขาเอา
<laughs> นี่ แหมพี่เกณฑ์มันจะมีโชยุด้วย ถ้ามีโชยุนี่แซ่บกว่านี้นะ
ก็ดองโชยุเอาโชยุนี่อีกอ่ะ
ทำมันจิ้มอีกที อย่างนี้เลย
เรื่องมาก
<laughs> ถ้ามีโชยุก็จะอร่อยไปอีกไง
เรื่องเยอะ ก็ช่วยกันหาสิคร
อ่ะที่เหมื อนพี่เกัมขาดวาซาบิอ่ะ
บ ขาดได้ไม่เป็นไร
ได้เปล่า อยากขาดเธออยู่ได้ไหม
อยู่ได้ทำใจเอา
เหรอ ไม่ร้องไห้ไม่อะไร
ไม่ร้องไห้แค่เสียน้ำตา
<laughs> ต้องมีวงเล็บ
นะ
ต้องมีวงเล็บ
นั่นแหละ
ซึมนิดหน่อย
มันเป็นเรื่องธรรมดา จิตใจทำได้เนื้อได้หนัง
<laughs>
ต้องมีความเจ็บอยู่แล้วเป็นธรรมดา
ทำไมพูดดีจังเลยวันนี้ <laughs>
จะโชว์เหนือไอ้คีบอันนี้ก่อน
อย่าเตอะ
เนี่ย
เฮ้ย ไหนทำบ้างสิ
อย่าเลย อันค่าถนัด ค่าถนัดอันนี้ไม่ถนัด
โอ้โหกระเทียม
กระเทียมนี่ สุดอะ
แรงมาก
ถ้าเป็นกระเทียมไทยนะคุณผู้ชมที่หัวเล็กอะอันนั้นก็จะเผ็ดหอม
แต่อันนั้นเผ็ดกว่าไหมพี่เกม
เผ็ดกว่า
เนาะ
หอมกว่า อันนี้กระเทียมใหญ่มันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่มันได้กินแบบคำใหญ่ดี
ใช่ มันหอมมันหอม แซลมอนดีกว่าไม่เอาละกุ้ง กินบ่อยเกินกินนี่ดีกว่าชิ้นใหญ่นี่ อุ้ย
คำได้เหรอ
อ๋อ ดูปากซะก่อน <laughs>
มันเป็นปลาอะไรที่ หวานจริงๆคุณผู้ชม นะ เอามาดองแบบนี้ผมชอบมากชอบความหวานด้วยไง
แต่ถ้า ทำสุกนี่รสชาติคนละเรื่องนะ
คนละเรื่อง
เนาะ
ไอ้นั่น ให้
เอามาเอามาหมดท่านอะไรกันเนี่ยบ้านสีอะไร
พี่เอาหนึ่งก็ได้ให้น้องเอาสอง
ได้ ผมมาชิ้นเล็กไงแต่ชิ้นไม่ได้
ขัดกระเทียมไปเพชร
แรงมากกระเทียม
กุ้งถูกกว่าแซลมอนไงคุณผู้ชม
เหรอ
แซลมอนมีน้อย กุ้ง มีเยอะ เราจัดแซลมอนเยอะๆหน่อย กินเยอะๆ
ฮะ
ไม่กินแซลมอนเยอะกว่ากุ้งหน่อย
อ๋อ อ้าวแล้วมันแซลมอนน้อยกว่าไม่ใช่ทำไมกินเยอะกว่า
อ๋อ ก็แซลมอนมีน้อยไงเลยกินเยอะกุ้งมีเยอะเลยกินน้อย เข้าใจเก็ต
ไม่กุ้งมันเต็มถาดแล้วก็ต้องกินกุ้งเยอะๆสิ
แต่เถอะ
<laughs> มึนไปใหญ่ อ่ะปอน
บอก
<laughs> ไม่กินเหรอ
ง่ายง่ายนี่นะ
กินผักเก่งมาก
นอน ลืมใส่งา
คืองา <laughs> งา ก็ว่าทำไมไม่มีกลิ่นหอมมันเนี่ย
จะหมดถาดแล้วคุณผู้ชมลืมนึกขึ้นได้ว่าลืมงาใส่งาขาว อันนี้ก็นั่งกินอย่างเดียวไม่นึกอะไรสักอย่างเลย
ผมก็ไม่รู้อะ
เอา
ปกติมันก็ปนๆกันอะ ใครมันจะไปสังเกตอะ
ไม่สังเกตเลยนั่งกินอย่างเดียวคุณผู้ชมไม่เคยทำไง มาถึงก็นั่งโบ๊ะเข้าปากปั๊บ
ถ้าทำมันจะอร่อยเกินไงถ้าผมทำ
เอา
ปิดปากเหรอ
ปิดปาก
<laughs>
อร่อยเกินคือว่ากินไม่ได้นะคุณผู้ชมหะลงไปจานนะครับผม
หะคืออะไรอะ
โยนทิ้งลงไปจาน
<laughs>
มากขนาด
ยังไม่ได้คีบเลยขอคีบคำหนึ่งก็ได้
โอเคครับ คลิปนี้นะครับ ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินแซลมอนดองโชยุแล้วก็กุ้งนะครับผมแซลมอนนี่อร่อยมากนะครับผมทำชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
ลืมมาก
แต่ลืมใส่งานะคุณผู้ชมกินกับแล้วก็ลืมวาซาบิ
ลืมโชยุด้วย
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว
<laughs>
ครั้งหน้าเราไม่ลืมแน่นอนนะครับผม
ครับ
สาหร่ายก็ลืมด้วยวันนี้
สลายด้วย <laughs> ลืมทุกอย่าง
แต่ผมไม่ลืมคุณแน่นอนนะครับผมคลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องในวันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
ลืมอย่างเต้ สวัสดีครับ ลืมอย่า
บอ
อย่าไปคิดถึงเลย
บอ